เก็บกระสุนแป๊บโอ้ยโถก่อนถูก่อนถูก่อนกระโดดปะ พูดมาเป็น2มาดิ อีกรอบนึง โอเคน็อกดาวน์หนึ่ง รีแม็ก หมวนโอเลออน ยังไงจะชุบกันไหมเพื่อนสามก่อน โอเคหัวแตกหลังเข้าครับพันยาก่อน
Killing spree.
วันนี้ครับผมเซตโอเลออน 1-4 นะครับมาดูซิว่าจะเป็นยังไงนะซึ่งต้องบอกก่อนเลยว่าเซตนี้เนี่ยเป็นเซตเอาไว้ฝึก 1-4 ค่อนข้างที่จะดีเลยนะครับผมว้าวลงตรงนี้2ตี้เลยว่ะ เดี๋ยวเราจะต้องแบบลงหาปืนนั้นก่อนนะครับผม โอเคขอยิงคนก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวค่อยมาอธิบาย skill เนอะมีตัวโดดลงมาครับ หัวแตก ซ้ำไปก่อนเลยครับ อุ้ยหลังเข้าอ่ะ โอ้โหเยอะมาก ตรงนี้กี่ตัววะเนี่ยเอ้าปืนยิงไม่ออกอุ้ยด้านในมีครับ ขอยิงด้านในก่อนแล้วกัน กดโอเลออนเลยสวย ซ้ำไปก่อนครับ ปึ๊บเรียบร้อยอูโทก้อนวะ
Double kill.
ทำไมเขาเล่นเป็นระเบิดวะน่ะ เหมือนจะอยู่ด้านหน้าเรานะครับ 2-3 ตัวเลยเมื่อกี้คือแบบนึกว่ามดแตกรังอะทุกคน ได้ปืน XM8 แล้วครับเจอผมแน่นอนบอกเลย งานนี้มีการนัว สวยแตกหนึ่ง เอ้า ขอยิงหน่อย โอ้โห กระสุนไม่โดน เอารีแม็กไม่เสร็จอีก เอาด้านหน้ามาครับสวยแตกหนึ่งครับ ซ้ำไปก่อนครับ
Triple kill.
เดี๋ยวไปซ้ำตัวนี้ก่อนนะ น่าจะเหลือ2ตัวปะหรือว่าเป็นตี้เดียวกันที่ผมยิงวะเนี่ยเอาไปละ หุยไม่ตาย ซ้ำไปก่อนเลย
Quadra kill.
อ้าวไม่มีกระสุน AR ไม่เป็นไรครับผมวิ่งเอาปืนลูกซองไปยิงก็ได้เอ้ยผมมีมีดนี่ว่าหนึ่งอัน พอดีเลยครับเดี๋ยวมีดปลาเลยดีกว่า มาดูซิว่ามีดของ Uber จะรุนแรงแค่ไหนกันเชียวนะ ฮึบไม่โดนครับ และไม่ได้เก็บกระสุนมาด้วยนะ นึกว่ามีกระสุน AR ลืมไปมันเป็นกระสุนแดง SMG นี่หว่า แล้วผมจะต้องวิ่งตามแม่สาวคนนี้นานแค่ไหน <laughs> ทุกคน เราวิ่งวิ่งครับวิ่งแบบพี่ตูน วิ่งแบบพี่ตูนโทก้อนถึงป่าวะระยะไม่ได้ว่ะทุกคน ระยะยังไงก็ไม่ถึงครับ โอ้โห น่าจะงานหยาบแล้วครับเพื่อนๆยังไงก็ไม่ถึงจริงๆต้องไปเก็บกระสุนครับเดี๋ยวไปเก็บในบ้านก่อนแล้วกัน กระสุนในอาร์ไม่มี <laughs> เหมือนในคลิป TikTok เลยนะที่แบบว่าผมเจอเขาวิ่งไล่กันนะครับแต่สุดท้ายก็ตุยอยู่ดีแต่เราต้องไปหากระสุนก่อนด้วยทุกคนถึงจะฆ่าตัวนี้ได้นะครับ ไม่งั้นยิงไม่ได้ครับเพื่อนๆ G36 มา ไปไหนแล้วเอ่ยไม่มี หายตัวนั่นไงเจอละ โอเค หัวหลุดไปครับ ได้มา5 kill เลยครับตรงนี้ ก็ถือว่าสวยเลยนะ เดินตั้งแต่โรงไฟฟ้าครับ จนมาถึงหอนาฬิกาทุกคน ถือว่าไกลมากนะครับ น่าจะ 400 เมตรได้ตรงนี้ เซต skill ที่ผมเอามานะครับผมก็จะมีบูบล่านะบูบล่าเนี่ยก็จะช่วยในเรื่องการยิงหัวนะครับแรงขึ้นแล้วก็ศัตรูเนี่ยยิงหัวเรายากนะครับเพื่อนๆสำหรับบูบล่านะยิ่งมีคนดูเยอะนะครับศัตรูก็จะแบบยิงหัวเราไม่โดนนะครับและ patch นี้ก็คือถ้ายิงคนได้ปุ๊บอะคนดูมันจะไม่หายนะครับผมทุกคนบูบล่าคือแบบเป็น skill ที่โคตรโกงเลยนะแล้วก็ skill อีกอันครับผมก็คือเคลลี่นั่นเองนะครับวิ่งเร็วนะครับผมแล้วก็ damage เม็ดแรกแรงนะครับเอาไว้เปิดหัวศัตรูอะไรเงี้ยแล้วก็อีกอันก็ EP ครับผมของมิเกลนะเวลาสังหารศัตรูได้ก็จะได้ 200 EP แล้วเอามา combo กับโอเลออนนะครับผมและ skill สุดท้ายก็โอเลออนครับผมแต่โอเลออนเนี่ยโดน nerf นะแต่ถามว่าเล่นได้หรือเปล่าก็เล่นได้เหมือนเดิมครับผมเล่นได้เหมือนเดิมตลอดเลยนะสำหรับโอเลออนนะครับไม่เคยเปลี่ยนแปลง มีตัวขี่รถมาครับ ยิงก่อนเลยแล้วกันอุ้ยหัวหลุดเลยวะ ตาเอ๋ ตาเอ๋เรียบร้อย ดาว2ครับ พ่อหนุ่มสุดซิ่งนะเนี่ยโอ้ย สายเติมซะด้วยว่ะตามไปเลยน่าจะตีตึงอะ
Unstoppable!
นี่
Rampage!
มีอะไรบ้างอู้ของเยอะจัดของเยอะจัดฟาร์มฟาร์มเกมนี้เดี๋ยวจะลองเล่นแบบ max 10ให้กับทุกคนดูนะครับ no skin no skin เดินมาแป๊บเดียวครับผมตอนนี้คน30ละแทบไม่ลดแล้วนะครับลดแล้วเหลือ29แล้ว เพิ่มแล้วก็ลดครับผม อุ้ยมีตัวขี่รถด้านหน้านะทุกคนนะ น่าจะเป็นสปอร์ตนะครับโอ้ยยิงกันด้วยครับแบบนี้เราจะต้องแบบไปหล่อยครับอ้าวเขาขี่ไปแล้วว่ะทุกคน มีตัวหลังมันฟาร์มครับ1ตัว เดี๋ยวเจออูเมอร์หล่อยแน่นอน อุ้ยใครนอนดาวอ่ะล้านเลยครับล้านเลย1 kill อ้าว
Spree!
อ้าวอุ้ยชนกันละ ยังไง อ้าวยิงอีกตัวแล้วอีกตัว <laughs> ซ้ำไปก่อนครับ โดนล้านไปเลย
Killing spree!
อีกตัวหนึ่งก็ตายแล้วครับ สรุปตรงนี้เราได้มา3 kill แบบง่ายๆเลยทุกคน กินนิ่มเลยว่ะ โอ้โห สุดยอดจัดเนี่ยครับ มีแต่ตัวแบบของฟูเนี่ย ของฟูกันมากเลยนะครับ เก็บเสียงมาแล้วอุ้ยมีที่ชูชีวิตด้วยครับ โอ้ คานก่อน บอกไอวอลเลยครับวิ่งวิ่งวิ่งแบบพี่ตุน โอ้โห ปิดไอวอลหน้าแป๊บสวย โอ้โหเมื่อกี้หัวหลุด AWY นั่งเก็บของเพลินไปหน่อย เกือบไปแล้วเกือบไปแล้วทุกคน บนบ้านครับ เป็นเหลี่ยมที่ยิงไม่ได้ซะด้วยครับผมคิดว่านะถอยดีกว่าวะ ตำแหน่งไม่ชัวร์นะครับ ไปฝั่งนี้ได้ป่าวะ เราไปฝั่งบ้านโรงพยาบาลดีกว่าครับดูจากฝั่งนี้แล้วน่าจะมีเพื่อนเขามารอเสิร์ฟนะไม่รู้ว่าตีใหม่หรือเปล่านะครับ เพราะว่าตรงนี้เนี่ยมัน2ตีนะเขาอาจจะยิงกันก็ได้นะครับ บนบ้านมีหรือเปล่าวะ เปิดโดนแป๊บหนึ่งครับ ไม่อยู่แล้วว่ะ น่าจะถอยแล้วนะครับ ถอยไปไหนวะเนี่ย และตอนนี้คือไม่มีเลยครับ ซื้อประตูไปไหนก็ได้แป๊บครับผมคือต้องบอกเลยว่าประตูไปไหนก็ได้เนี่ยเป็นอะไรที่โกงมากนะครับ ถ้าใครเล่นเป็นนะ เพราะว่ามันสามารถแบบไปวาร์ปแล้วก็ยิงหลังศัตรูได้นะครับ เอาไว้จังหวะแบบเข้าโถมนะ ให้แบบว่าโถมไฟได้ไวขึ้นนะครับ แต่ประตูวาร์ปเนี่ยรู้สึกว่ามันจะ nerf ลงนะครับ เพราะว่าการวาร์ปของมันเนี่ยสั้นลงนะครับ เท่าที่ผมลองวางดูนะ วางแบบไม่ค่อยได้ทุกคน ช่วงนี้ก็ต้องแบบฝึกไปเรื่อยๆครับผม ต้องใช้ประตูวาร์ปไม่คล่องนะครับ มีคนดึงกันครับฝั่งโพชินก น่าจะตัวเมื่อกี้แน่เลยวะ เขาไปไหนแล้ววะทุกคน ไปไวมากครับ ทำไมผมหาตัวนี้แบบไม่เจอเลยทุกคน หายต่อมจริงๆครับ โอเค เดี๋ยวใช้ประตูวาร์ปเลยแล้วกัน
วางประตูวาร์ปแล้ว
นี่ไม่มี delay ครับ ใช้ประตูวาร์ปแล้วก็วางกระดาษระเบิดไว้นิดนึง สวยงาม ถ้าโผล่มาแล้วบอกเลยว่าเจอ ตึงดึง คลังแสงมีตัว หัวรุดไปดีครับ น่าจะตัวนี้แบบว่าที่ยิงผม เสื้อเหลืองๆคุ้นๆว่ะ
Killing spree!
ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่านะ แต่ขอยิงก่อนเลยละกัน เก็บซุปเปอร์ยาแป๊บครับ นี่ของดี อ่ะ มีตัวมา ไม่เข้าหัวว่ะทุกคน เดี๋ยวลงชาร์จเลยแล้วกันครับ มีแม็กซิมอยู่นะ ในจริงก็เข้ามาครับเพื่อน ปึ๊บ โดนหัวไป1 เมตร โอเลออนมา กระโดดป่าหนึ่งที กระสุนรีแบ็ก บันเทิงละ ยังไง ปึ๊บ โซเนียขึ้น บอยวอก่อน โอ้โห ลูกซองแรงจริงครับ เล่นสู้ยากก็จริง ซ้ำไปก่อนสวยงาม
Killing spree!
พันยาผม โอ้โห เกือบล่วงอ่ะ ขนาดซองอัพหนึ่งอ่ะเนี่ย มีตัวด้านบนครับ น่าจะมาช่วยเพื่อนเขาอะไรดูทรงตัวเนี้ย น่าจะเพื่อนกันแน่นอนนะครับ ไปวิ่งหลอยตูดฮะ เอ้า มีคนมาหาเฉยอะไรวะเนี่ย มาเดผมว่าเข้าไปอยู่ในบ้านแป๊บหนึ่งดีกว่าปึ๊บ ม้วน ม้วน โอเค หัวหลุดไปดิ ไปครับ ชาร์จเลย อู้สองตัว สาม กระโดดปาดไปครับ ไม่ได้ว่ะทุกคน ดักเลี้ยวนะครับ มาขอเข้าหัวเลยนะ โอ้โห โทก้อน อู้ระเบิด พาไปก่อนแล้วกัน ฮะ โอ้โห เรียบร้อยทุกคน เจอโถมนะครับ เลือดเหลือ 4% เอง นิดเดียว เกมแรกก็ถือว่าบวกไปนะ ว้าวขึ้นแพทไอวีแล้วว่ะ มาต่อกันที่เกมที่2ครับผมเกมนี้เนี่ยผมเลือกโดดที่พีคแล้วกันนะครับขอแบบบูบูเดือดๆเลยละกันนะครับผมมาดูซิว่ามันจะมันแค่ไหนกันเชียวนะครับ โอ้โห คนในโดนเยอะกว่าลงไฟฟ้ารอบก่อนดีนะครับ ลูกซองครับแบบนี้ต้องเก็บเปิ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 บของดีของดี MP5 เอ้ามีตัวโดดกับผมนี่ว่ะ ตรงไหนวะ ปึ๊บไม่มี ด้านนอกครับเขาวิ่งไปแล้ว วิ่งตามปาดไม่ทัน เรียบร้อยมาตัวเดียวซะด้วยครับ 1-4 เหมือนเราเลยนะเพื่อน มาอีกดิ โปะโปะโปะ โอ้โหตีเป็นครับต้องระวัง เดี๋ยวเล่นแบบว่าใช้เหลี่ยมใช้เชิงกันหน่อยนะ วิ่งเข้าไปด้านในแล้วครับ เดี๋ยวฟาร์มของแป๊บนึงนะทุกคนนะไม่มีปืนยิงไกลนะครับได้ M8 ละเดี๋ยวเกมนี้หยิบ M8 โชว์เลยนะครับ ยิงกันแล้วครับผมตรงนี้ มีแต่ตัวตึงๆทั้งนั้นเลย ด้านในแน่เลยครับ เดี๋ยวขอวิ่งไปอีกนิดนึงนะ ปึ๊บ อันนี้ไงเขาพันยาอยู่ ไม่เข้าหัวว่ะเสียดาย หลังมาหนึ่งตัว เดี๋ยวเคลียร์หลังก่อนนะทุกคนนะ ได้ยินเสียงอันนี้ไง ฝาแฝดผมปะเนี่ย ชุดคล้ายกันเลย สวยแตกหนึ่ง สามไปก่อนครับ
Double kill.
อุ้ยมีตัววิ่งมา พันยาแป๊บพันยาแป๊บ ตรงกล่องเหลืองก็มี อย่าบอกนะว่ามาเป็นตี้ เอ้า แม่สาวแครี่นี่หว่า ไม่ใช่แครี่นะทุกคนพูดผิดเคลลี่นะครับ เหมือนจะมีตัวนั้นในอีกตัวนะ เมื่อกี้เขายิงกันอยู่นี่ไง โอริออนนะครับ ขอปาด ปึ๊บเดโดรอนเหมือนกันเลย ใจตรงกันซะด้วย บันเทิงงานนี้ ยังไง โอ้โห มาหน่อยมาหน่อย ปึ๊บ โดน1 เมตรครับไม่ไหวจะบิง พันยาแป๊บนึงครับเลือดผมต้องแบบว่าเต็มไว้ตลอดครับ โอเคได้ยามา1กล่องครับ เดี๋ยวเราจะอ้อมไปหลอยเขานะเหมือนเขาจะอ้อมไปอีกฝั่งนะครับ รอเลยรอเลย นั่นไง โป๊ะ อุ้ยเข้าหัวผม ชิบหายละ หิวยาก่อนสกายเลยเจาะ หิวพี่ปาดไปโดนหัว1 เม็ด ปึ๊บเรียบร้อยเม็ดเดียวรู้เรื่องครับน่าจะมาตัวเดียวเหมือนกันครับตัวนี้ บอกเลยว่าชิวๆครับผมแต่เราได้แค่4 kill เองนะทุกคนนะ kill ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับเนี่ยผมบอกเลยว่าโอริออนมันน่าเล่นตรงนี้แหละทุกคนมันมี buff นี้มานะครับ เล่นสบายอ่ะทุกคนคือแบบถ้าลงมาเจอเราก็เอาปืนยิงนะครับให้ buff ระเบิดแต่เราก็ไปยืนในวงนะเราก็จะมี skill โอริออนนะครับมาใช้งานโคตรดีโอ้ยมีตัวว่ะหนึ่งตัวว่ะตรงตู้วะเนี่ย ปึ๊บ ปึ๊บ ผมว่าอยู่บนหลังคาแหละทุกคนตรงนี้ไม่น่าจะมีแล้วครับ ยังไงก็ไม่น่าจะมีนะ มีตัวเปิดคลังแสงว่ะ กระโดดไป ไม่โดนหัวนะครับไม่เป็นไร น่าจะมาตัวเดียวอ่ะเก็บไว้ดรอปช้ามากนะครับ ถ้ามาหลายคนเนี่ยผมว่าน่าจะเก็บได้ไวกว่านี้นะ ไม่ใช่ airdrop ดิคลังแสงนะพูดผิด ปึ๊บอ้าวบอกไอ้วอลเฉยเลย วัดหัวป่ะพี่ ไปครับเปิดไปก่อนโอ้ไม่เข้าหัววะ ปึ๊บโอเลออนไป ปึ๊บโอเค สวย จังหวะกระโดดมันกดโอเลออนไม่ติดนะฮะ มันต้องอยู่ตรงพื้นนี่ว่ะ
Dominating.
ไม่ได้เล่นนานก็หลงๆลืมๆแล้วทุกคน คลังแสงนี้เป็นของผมเลยนะ <laughs> ต้องขอบคุณพ่อหนุ่มคนนี้จริงๆที่ไปยืนคลังแสงให้ ถ้าไม่ได้เดี๋ยวบอกเลยว่าไม่น่าจะได้แบบคลังแสงนี้นะ โคตรดี ขอบคุณนะเพื่อน ตัวในโดนเหมือนจะลงมาแล้วนะครับเนี่ยอยู่ตรงตู้ป่าวะ ขอลองเช็คดูแป๊บนะครับเอาวิ่งไปแล้ววิ่งไปแล้วแสดงว่าลงมาแล้วครับผม หายต่อมชัดเจน น่าจะอยู่ด้านหน้าผมนะ ต้องระวังต้องระวัง นั่นไงได้ยินเสียงซักปืนฮะ <laughs> ซักปืนมาสั้นจะไปซักเฉยเลย ไปไหนแล้ววะอ๋อนี่ไงนี่ไง เจอละ ขอเปิดหน่อย โอเคครับโซเนียขึ้นละอุ้ย สวัสดีเพื่อนหัวรุดหนึ่งสวยงามขามไปก่อนละ มา 3ตัวเลยดีกว่า
Unstoppable.
อู้ คิงฟิตว่ะ ชาร์จเลยแล้วกันครับ โอไลออนสวนไปเลยมาเด ปึ๊บสวยงาม ไปครับ
Killing spree.
ซ้ำก่อนเลย ใครเจอก็ต้องล่วงอ่ะไม่ใช่มะเขือก็ล่วงได้ครับ8 kill แล้วว่ะเกมนี้ต้องแบบจัด20 kill หน่อยแล้วปะ ผมลืมบอกไปเลยว่าผมเอาสัตว์เลี้ยงเป็นเดกิมานะครับเวลาเล่น 1-4 เนี่ยนกก็ไม่ต้องเอามาก็ได้นะทุกคนนะเพราะว่าเราแบบไม่ได้ตายแล้วก็เกิดใหม่นะก็เลยแบบไม่ต้องใช้นกก็ได้นะครับเล่นเป็นพวกสัตว์เลี้ยงระเบิดหรือว่าเดกิก็ได้แต่ถ้าเป็นเดกิอ่ะก็จะดีนะครับเวลาศัตรูแบบกำลังพันยาเลือดน้อยเนี่ยเราก็จะรู้ไงว่าตัวไหนแบบว่าเลือดน้อยอยู่นะครับแล้วกำลังพันยาเนี่ยวิ่งเข้าไปชาร์จได้เลยนะครับถ้าเป็นเดกิเนี่ย แอดรอดมันน่ามีตัวเก็บครับ โอ้โห วางไอ้วอลไว้ทุกทิศเลยวะ ทำยังไงวะน่ะจะยิงได้โอ้โหด้านบนก็มีครับเต็มสลิงเลยทุกคน เคลลี่ ปึ๊บโอ้โหเบามาก มันมีตัวมา ปึ๊บ ร้อนไปก่อนครับ แม่สาวเชอรี่ปะเนี่ย เป๊ะโซเนียขึ้นละม้วนตัวกลับก่อนเลยแล้วกัน ปิดได้วอลครับ พันยาแป๊บ เล่นแรงมากอะ ซ้ำก่อนแล้วกัน เผื่อเขาคนละตี้นะครับเผื่อลาดผมอีก ตรงนี้รู้สึกว่าจะคนเยอะนะ ขอหัวโอเคสวยงาม ซ้ำไม่ได้ อุ้ย มันเขียวมี โคโน่มาเลยเมื่อกี้ ประตูไปไหนก็ได้แป๊บนึงครับ ต้องไปหาที่วางทุกคน วาง วาง วางไม่ได้ วางไม่ได้ยิงเลยแล้วกัน หัวไปหนึ่งดิ อุ้ยปิดได้วอลทันอีก นี่หัวหลุดไปสอง สามก่อนโอเค เดี๋ยวมา1คิวครับแต่ผมยิงลมด้วยนะเนี่ย1ตัว ผมว่าผมต้องไปวางด้านล่างอะไรทุกคนมันวางตรงนี้ไม่ได้นะครับ วางเลยแล้วกันปึ๊บวางมาแล้วพี่ยังไงอ่ะด้านใน โบ๊ะเรียบร้อยแตกไปอีกหนึ่ง วันนี้อุ้ยอุ้ยด้านข้างเขาครับ โอ้โห แม็ก7แรงจังวะ เลือดหายไป100 กว่า พันยาแป๊บนึงครับ แบบนี้ผมว่าเราเบิดไปกินเร็วปึ๊บ ปึ๊บถอยก่อนแล้วกันครับ ถอยก่อนแล้วกันตรงนี้ คนเยอะเหลือเกินผมว่าไปเคลียร์ด้านหน้าดีกว่านะครับด้านหน้าคนแบบยิงกันตรงคลังแสงอะ แบบนี้ต้องไปหล่อยครับ อยู่ตรงไหนเอ่ย เดี๋ยววะไหนวะ นี่ไง ล็อกดาวน์หนึ่งครับ เหมือนจะมีตัวฝั่งขวา ไปไหนละ อ่ะเปิดไปก่อน ปึ๊บ ไม่โดนครับไม่เป็นไร ขอซ้ำตัวนี้ก่อน ซ้ำก่อนเลยแล้วกันเฮ้ย ตกใจโอเลออน โหบอยวอลไวมากเก็บกระสุนแป๊บโอ้ยโถูก่อนถูก่อนถูก่อนกระโดดปะ พูดมาเป็นสอง มาดิ อีกรอบนึงโอเคน็อกดาวน์หนึ่ง รีแม็ก หมวนโอเลออน ยังไงจะชุบกันไหมเพื่อนสามก่อน โอเคหัวแตกหลังเข้าครับพันยาก่อน โอ้ จังหวะนี้ 3-1มันต้องแบบนี้มันต้องแบบนี้ อ้าววิ่งถอยไปแล้วครับ กระโดดอุ้ยยิงไม่ติด ไม่ทันแล้วว่ะเขากลางโคโน่แล้วว่ะทุกคน ต้องอ้อมมาเล่นฝั่งนี้ครับ ยาผมเหลือถึงกล่องแล้วว่ะยังไงก็ต้องเล่นว่ะ โอเคได้หัวอยู่ครับพันยาแป๊บนึง โอ้บันไลละยาเหลือศูนย์ครับ สามไปก่อนโอเค
Killing spree.
ทำไมขึ้นสังหารวะเนี่ยงงมากเลยทุกคน ยิงหัวไป3 เม็ดไม่ใช่หรอวะ เอาไอเสื้อเอซูนี่ว่ะ เก็บของแป๊บครับผม เก็บยงเก็บย้ายพร้อม ผมว่าต้องเข้าวงแล้วแหละทุกคนไม่เข้าตอนนี้ตุยแน่ จะไปไหนเพื่อนอุ้ยยิงไม่ออกอีกละ โอ้ จังหวะนี้แบบลากแทบไม่ได้เลยครับ วูดแพ็คเกอร์ซะด้วยวิ่งวิ่งวิ่ง อย่ายิงกันดิเพื่อนเราเป็นพันธไมตรีเฮ้ยพันธไมตรี ไม่ใช่นะครับ เข้าวงก่อน ตอนนี้แบบผมต้องไปเข้าลงรถแล้วก็ต้องไปพันยาก่อนไว้ทุกคน วงไม่นะ ไม่วงบีบแล้วทุกคนมาเดินละ ต้องพันยาแล้วครับ พันยาแล้ว ไม่นะเพื่อน ไม่ยอมไม่ยอม อุ้ย เลื่อนไม่ขึ้นชิบหาย โอเลออน ขอให้ทันด้วยเถอะอุ้ยยังทันครับ พันยา มีตัวมาอีกอะไรวะเนี่ย เยอะจัด กระโดดไป สวย โอเค สามไปก่อนนะ เรียบร้อยแตกหนึ่ง อุ้ยมีตัวนี่ไงครับผมมีตัวกำลังพันยานะครับ แสดงว่าเลือดน้อยไปทุกคน รอปาดเลย โปะโอ้โหโดน2 เมตรอุ้ยหลังเข้า สวัสดีเพื่อน หัวหลุดไปดี อ้าวเรียบร้อย บ้านแนวบอกว่าได้ยินเสียง ข้างบ้านไหนเลยปุ๊บไม่มีเฮ้ยโอเลออนด่วน หมุนหัวผมเกือบไป ถอยก่อนแล้วกันครับ ตัวนี้แบบรู้สึกว่าเล่นเป็นงานว่ะไม่รู้ว่ากี่ตัวนะครับเผื่อเขาอยู่ครบไงเดี๋ยวไปซื้อครูแป๊บนึงไว้ทุกคนโอเคครับยาฟรีมาละครูอยู่ไหน เดี๋ยวผมซื้ออีก skill หนึ่งนะเอาเป็น skill โคโน่แล้วกันทุกคน ผมไว้กดใช้นะครับอ้าวโคโน่ไม่ขึ้นอ๋อแสดงว่าครูทำงานจะซื้อไม่ได้ ไม่เป็นไรครับผมหน้ารั้วเรามีฮะ ระเบิด5ลูกเอาไปกินเลย เอาไปกินเลยเพื่อนเอาไปกินเลยเพื่อน เอาไปให้หมดเลยลูกนี้เรามอบให้นาย ปาดสวยน้องดาวหนึ่ง แคนไชน่าด้วยว่ะ แคนตึงนะแคนตึง ที่ชุบชีวิตก็มา ตอนนี้ผมบอกเลยคนดู27อ่ะใครจะยิงหัวผมหลุดวะเนี่ย เจอวูบล่าเข้าไปนะ อ้าวผมนึกว่าคนไม่ใช่ อันนี้ไงด้านหน้าครับผมฝั่งบ้านแนว กองฟางนี่ว่า วัดหัวเลยปะล่ะวัดหัวเลยปะล่ะโอ้โหปาดไม่โดนนะ อย่างนั้นหัว ไม่ได้ หาอะไรปลาเล่นก่อนทุกคนนี่ปลาดอกไปเลยครับ วิ่งวิ่งวิ่ง วิ่งวิ่งวิ่ง ระเบิดครับ นี่เอาเข้าไปอุ้ยเขามาเป็นระเบิดเหมือนกันว่ะระเบิดเขียว จังหวะเหลี่ยมสวยครับ ไม่เดินผมหรอก อุ้ย ระเบิดเยอะจังพี่ พี่สาว ต้องไปยืนวนแบบรองั้นหัวอะไรทุกคนอ่ะโดนหัวไปดิ จะออกมาสักกี่คน ก็มาครับผมน็อกดาวน์ไปหนึ่ง ดันเลยแล้วกัน ถือว่าจังหวะนี้เขาเสียเปรียบแล้ว ผมมาพี่ โดนหัวไป1 เม็ด ซ้ำไปก่อนครับเก็บไว้วอลก่อนไม่มีวอลเลย อุ้ยเรียบร้อยชนะ มาดิ21 kill ครับผมแถมมา1 kill โอ้โห very good job เลยนะครับผม จบคลิปนี้รวมไปทั้งหมด33 kill อ่ะอุ้ย2เกมติดเลยนะครับเพื่อนๆ ถือว่าสุดยอดนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับใครชื่นชอบก็อย่าลืมพากันกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับผมและเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมบ๊ายบาย